สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพ่อๆก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เจอกับน้องแทนน้อยพุ่นน้องทอนแทนน้อยเล่นอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยเล่นอยู่ผู้เดียวงอมๆอยู่พุ่นหน้าบาดหน้าบาดหน้าล้อพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็ เนาะ น้องเนาะน้อง น้องแคทเพิ่นโทรลงมาบอกพี่น้องเอ้ย ว่าแม่ใหญ่เฮาเสียแล้วเด้อว่าซะ อืม แม่น้องแทนก็ตกใจเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มื้อนี้ก็วันศีลเนาะวันพระหั้นนะพี่น้อง น้องแคทโทรลงมาบอกว่าแม่ใหญ่เฮาบ่ได้อยู่นำแล้วว่าซะ <coughs> เพราะว่า <coughs> แม่ใหญ่มังน่ะเพิ่นเสียแล้วพี่น้องจ้า <coughs> น้องแทนเนาะเห็นแม่ไห้เพิ่นว่าแม่ แม่ไห้เฮ็ดหยังพอดีเนาะอาอาเพิ่นโทรลงมาบอกหั้นนะ โทรลงมาบอกว่า แม่ใหญ่เสียว่าซะเห็นแม่ไห้เพิ่นว่าแม่ไห้เฮ็ดหยังว่าซะก็เลยบอกว่าแม่ใหญ่แม่ใหญ่มังบ่ได้อยู่แล้วเด้อล่ะว่า แม่ใหญ่มังเพิ่นเสียแล้วเพิ่นไปดีแล้วเพิ่นบ่เจ็บบ่ปวดแล้ว <coughs> สวัสดีพี่น้อง <coughs> น้องแคทเพิ่นโทรลงมาบอก เฮาก็ตกใจเลยเนาะ <coughs> เพิ่นก็สิบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่ได้ทรมาน เพิ่นก็ป่วยมาได้แต่หลายเดือนเนาะ นั่นแหละ พี่น้องเอ้ยที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นถามว่าพ่อน้องแทนไปไสเลิกกันบ่ นั่นแหละพี่น้องคือว่าพ่อน้องแทนเพิ่นก็เมือเฝ้าแม่ใหญ่เนาะเมือจะเมือเบิ่งเมือแยงเพิ่นว่าเพิ่นก็เลี้ยงแต่น้อยจนใหญ่ เนาะ จั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ย อืม เป็นตากะบาปเป็นตาสงสารเนาะเวลามาแต่ทางใดก็เอิ้นใส่เพิ่นเพิ่นก็ว่าเออ เมื่อบัดนี้ก็คือสิบ่เห็นแม่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เมื่อบัดนี้ก็คือสิบ่เห็นแม่ใหญ่แล้ว ปกติอยู่เนาะเฮาก็ลงมากรุงเทพได้จักปีแล้วบ่ได้จักเดือนบ่แม่นจักปีพี่น้องประมาณ สี่ห้าเดือนเดือนที่หกสิเข้านี่แหละพี่น้อง <coughs> น้องแคทโทรลงมาบอกนะแม่น้องแทนก็หายใส่กับน้องน้องแคทหายใส่บ่ได้กันบ่ได้หึง น้องแคทเพิ่นก็ว่าได้โทรบอกปู่อยู่ศรีสะเกษเพิ่นว่า นั่นแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> ต่อไปก็บ่มีแม่ใหญ่แล้ว บ่มีแม่ใหญ่บ่ได้อยู่นำเฮาแล้ว เพิ่นก็ไปดีแล้วเนาะพี่น้อง <coughs> เพิ่นก็ไปสบายแล้ว ไปสบายไป เพิ่นเป็นห่วง เป็นห่วงน้องกฐิน พี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นห่วงแฮงนะคือน้องกฐิน เพิ่นเป็นห่วง น้องกฐินก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ <coughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ย พอดีแม่เฮากำลังสิลงงานพอดี กำลังสิลงงาน บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งมันเห็นน้องแคท เห็นอาเพิ่นโทรลงมาบอกแม่น้องแทน <coughs> ได้ยินว่าเอาลงวันเสาร์บ่ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแม่เฮือนแม่ซ่านเนาะ แม่ใหญ่มัง เพราะว่าได้หยังก็มาให้เพิ่นกิน ได้หยังก็เอามาให้เพิ่นเฮ็ด เมื่อก็บ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่มัง ลูกชายเพิ่นบ่รู้จักหยังเนาะว่าแม่ไห้เฮ็ดหยังว่าซะ ก็เลยว่าแม่บ่ได้ไห้ บักหลาตีแม่ก็เลยว่าบอกเพิ่น นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เพิ่น ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วไปเป็นนางฟ้าอยู่เทิงสวรรค์พู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิบ่ได้ทรมานเจ็บปวด เพราะว่า เพิ่นก็เห็นเลี้ยงน้องแทนแต่น้อยจนใหญ่เนาะเพิ่นก็ได้ เพิ่นยังได้เลี้ยงเหลนพี่น้องเอ้ย เลี้ยงพ่อน้องแทนกับน้องแคทกับลูกหลานเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงจนเนาะ จนใหญ่บ่ได้จนได้เห็นเหลน เหลนก็จนเลี้ยงก็จนใหญ่ <coughs> เฮาเห็นคลิป เห็นคลิปเขาย่าเนาะ เฮาก็ยัง ไห้นำเลยเนาะ เพราะว่า เพิ่นก็ได้หยังเพิ่นก็ ย้านแต่บ่ได้กินหั้นนะพี่น้องเอ้ย <coughs> ย้านแต่บ่ได้กิน ย้านแต่ลูก ย้านแต่หลานบ่ได้กิน ลูกค้ามาซื้อฟาง <coughs> ความโศกเศร้าสลบใจเนาะพี่น้อง เสียใจ กลับเมือก็คือสิบ่เห็นแม่ใหญ่นั่งขายของอยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปกติเมือเนาะ เมือกันเมือ เมือแรกๆก็เพิ่นก็จนได้ลงมารับเนาะ หลานเหลน เหลนคนแรกก็คือน้องแทนเนาะ เพิ่นก็ขี่รถลงมารับเอาอยู่ตะพังแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ย ดีใจ ไผก็ดีใจเห็น บัดนี้ก็น้องแทนเมือก็คือสิบ่เห็นแม่ใหญ่แล้ว ปกติเพิ่นก็นั่งขายของเนาะ นั่งขายของอยู่เรือน เฮาว่าสิบ่ เฮาว่าสิบ่อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย กั้นน้ำตาบ่อยู่ เพราะหยัง เพราะว่าคิดเห็นเบิดพี่น้องเอ้ย <coughs> ไห้ตั้งแต่จนตาจนแดงจนบวมเลยพี่น้องเอ้ย เห็น เห็นแล้วก็ พอมื้อนี้ก็วันศีลเนาะ วันพระ <sighs> บ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำตาสิย้อยอีก เฮาก็เบิ่งในคลิปเนาะ เบิ่งในคลิปย่า เบิ่งในคลิปปู่ย่า เฮาก็เห็นเขานั่นกัน ตา <sighs> อุกใจพี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับแท้ๆเลย บ่ว่าหยังหลายนะพี่น้อง อย่าลืมกดเข้ารับชมช่องน้องแทนเด้อ ฝากให้กำลังใจช่องน้องแทนแหน่เด้อจ้าป้าลุง แนวใดก็ขอขอบคุณล่วงหน้า เอฟ ซี ทุกๆท่าน ให้กำลังใจและเข้ารับชมช่องน้องแทนพี่น้อง